เติมคิ้วอีกหน่อยนะคะ คิ้วยังไม่ค่อยเข้มเลยค่ะ
มาแล้วว่า
จ๋า เดี๋ยว อีกข้างนี้ด้วย เดี๋ยวขีดให้
เอาเข็มก่อนนี่เอาเข็มได้วันทีก่อน
เดี๋ยวขีดให้ เอาคิ้วหนา เอาคิ้วบาง นะ เอาหนาหนาหรือบางๆ นี่มีแปรงปัดด้วยนะ
ไหนเป็นบัตรอ่ะ
อยู่เฉย
เป็นบัตรดูไหน
นี่แปรง
ปัด
ปัดด้วย
เอาอยากทาแขนก่อน
<laughs> หนูจะทาแขนทำไมอะ
อยากทาคิ้ว
อยากทาคิ้วด้วย หนูเป็นผู้ชาย
อยาก
ไหนดูคิ้วของหาหน่อยสิ โอ้โหคิ้วเข้มเลย
อยากทาคิ้วอ่ะ อยากดู อ๋อ
ขอดูคิ้วหน่อย โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ พี่คุณไม่เล่นของแม่คร
อยากัทาคิ้วอ่ะคุณหนูหน่อย
บ อันนี้รีวิวคู่นี้ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม อันนี้น้ำตาลอ่อน ใช้อันนี้อยู่นะ โอเคมากเลยอะ เขียนง่าย แรกๆหัวจะแข็งหน่อยก็ฝนๆไปนิดนึง เดี๋ยวก็หัวจะนิ่ม
ไม่หรอแม่
เขียนง่ายติดทน มีแปรงปัดให้แต่งคิ้วด้วยวันนี้ลองอันนี้ให้น้องถา
หรอไม่หรอไม่ หรอแม่
อันนี้โอเคเลย เพราะว่าอันนี้ใช้อยู่แล้ว อันนี้ไปซื้อมาเพิ่ม โอ้ แจ๋วมาก 60 บาท ผ่านค่ะ ผ่าน
ไม่หรอ